บุญกิริยาวัตถุ อันหมายถึงเหตุเกิดของบุญ10 อย่างมีดังนี้ 1. ทานามัย บุญเกิดขึ้นเพราะการให้ปันสิ่งของ 2. ศีลมัย บุญเกิดขึ้นเพราะการรักษาศีลประพฤติดีงาม 3. ภาวนามัย บุญเกิดขึ้นเพราะการเจริญภาวนา คือฝึกอบรมจิตด้วยสมถะ ฝึกอบรมปัญญาด้วยวิปัสสนา 4. อปจายนมัย บุญเกิดขึ้นเพราะการประพฤติอ่อนน้อม 5. เวยาวัจจมัย บุญเกิดขึ้นเพราะการช่วยขวนขวายสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม 6. ปัตติทานามัย บุญเกิดขึ้นเพราะการเฉลี่ยส่วนบุญหรือความดีให้แก่ผู้อื่น 7. ปัตตานุโมทนามัย บุญเกิดขึ้นเพราะใจยินดีในบุญหรือความดีที่ผู้อื่นทำ 8. ธรรมัสสวนมัย บุญเกิดขึ้นเพราะการฟังธรรมหรือเพราะการสั่งสมสุตตะ 9. ธรรมเทศนามัย บุญเกิดขึ้นเพราะการสอนธรรมชี้แนะแนวทาง 10. ทิฏฐุชุกรรม บุญเกิดขึ้นเพราะการทำความเห็นให้ถูกตรง กับธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว บุญข้อนี้ต่อยอดมาจากข้อ 8 บุญข้อนี้มีอานิสงส์สูงสุด เพราะถ้าสามารถพัฒนาเป็นสัมมาทิฏฐิได้เมื่อใด ก็เป็นอริยบุคคลโสดาบันเมื่อนั้น 80% ของปัจจัยที่ทำให้บรรลุโสดาบัน ก็มาจากการฟังธรรมนี้เอง ท่านจึงแปลคำว่าโสดาบันแบบตรงๆตัวว่า ผู้บรรลุเพราะการฟัง ถ้าเป็นความหมายที่สองโสดาบันจะแปลว่า ผู้แรกถึงกระแสพระนิพพาน แต่คำว่าบรรลุเพราะการฟังในที่นี้หมายถึง โสตาปฏิยังคะ คือการฟังที่ประกอบด้วยองค์สี่ได้แก่ โสตาปฏิยังคะสี่ 1. สัปปุริสสังเสวะ คบหากับสัตบุรุษผู้ทรงธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว 2. สัทธรรมัสสวนะ สดับพระสัทธรรมที่สัตบุรุษแสดงให้ฟัง 3. โยนิโสมนสิการ พิจารณาตามธรรมนั้นโดยแยบคาย 4. ธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติตามธรรมนั้นอย่างถูกต้องสมควรแก่ธรรม เช่น เจริญอสุภสัญญาเพื่อละสุภสัญญา เจริญทุกขสัญญาเพื่อละสุขสัญญาเป็นต้น ทั้งกุศลกรรมบท 10 และบุญกิริยาวัตถุ 10 นี้ควรเจริญให้มาก เพราะเป็นเครื่องช่วยปรุงใจให้เราอยู่อย่างมีความสุขในปัจจุบัน แม้ตายลงเมื่อใดก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เมื่อนั้น สภาพจิตของนักปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่แล้ว จะทรงตัวอยู่ในกุศลกรรมบททั้ง 10 เป็นส่วนใหญ่ เหตุที่เป็นดังนั้น เพราะจิตมีสติคุ้มครองแล้ว อารมณ์ที่เป็นกิเลสหยาบๆ จึงเข้าไปรบกวนจิตได้ยาก จึงพลอยทำให้ความทุกข์ในจิตลดน้อยลงตามไปด้วย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว คือได้รับการคุ้มครองดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้